ฟังกันให้ดีกว่าจะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นั้นไม่ง่าย ต้องผ่านกระบวนการหลากหลายขั้นตอน ที่นี่คือความเห็ดถั่งเช่าที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีทั้งเห็ดถั่งเช่าสีทอง และเห็ดถั่งเช่าสีขาว ได้ทำการพัฒนาและวิจัยจากสีทองกลายเป็นสีขาว ต่อด้วยไฮบริดจนเป็นฟิวชั่น ซึ่งมีสารออกฤทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชนิดรวมกันเลย ถ้าเห็ดถั่งเช่าสีขาวมีสารออกฤทธิ์มากกว่าเห็ดถั่งเช่าสีทอง เราจะเลือกรับประทานเห็ดถั่งเช่าสีอะไร แน่นอนเราต้องเลือกรับประทานเห็ดถั่งเช่าสีขาว จริงไหมคะ สารสกัดหลักของเห็ดถั่งเช่า สาร Cordycepin เป็นสารเฉพาะตัวของถั่งเช่าที่พบเฉพาะในเห็ดถั่งเช่าเท่านั้น ช่วยระบบการไหลเวียนของเลือด ต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเข้าสู่ร่างกาย สารอะดีโนซีน ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆ และสร้างเนื้อเยื่อ กรด Cordycepin เพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร เพิ่มเมตาบอลิซึมของร่างกายจึงทำให้ร่างกายแข็งแรง ผู้ป่วยอาการภูมิแพ้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหอบหืด ไซนัสถุงลมป่องพองหลอดลมอักเสบ ทานแล้วร่างกายจะแข็งแรง นี่เป็นเพียงแค่สารสกัดบางส่วนของน้องถั่งเช่า น้องยังมีสารสกัดอีกมากมาย ที่ทานแล้วทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ละสารสกัดของเขาจะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป แต่ตอนนี้เราจะพาเข้าไปดูห้องหยอดเชื้อกันค่ะ วิธีการหยอดนั้นดูเหมือนจะง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายเลย มือเราต้องนิ่งมากๆ เขาจะหยอดจากข้างนอกวนเข้าข้างในหยอดเป็นก้นหอยวนไปนะคะ ค่อยๆหยอดทีละนิดทีละหน่อยแบบช้าๆ แต่ต้องอาศัยความชินและความชำนาญมากๆเลยค่ะ แอบกระซิบมือไม่นิ่งใจไม่สู้ทำไม่ได้นะเออ อันนี้จะเป็นชั้นนึ่งของเขานะคะ หนึ่งหม้อเขาจะมีอยู่ด้วยกันสามชั้นเลยทีเดียว จัดใส่ให้เต็มหม้อและนำไปนึ่งที่เครื่องนึ่งแบบนี้เลย ทำแรงดันให้เป็น สิบห้า ปอนด์จะขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาพอดีและจับเวลา และแล้วก็ถึงเวลาเข้าห้องชิม บอกเลยว่าห้องนี้ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะจะมีโอกาสได้ชิมเห็ดกันแบบสดๆ เขาบอกว่าห้ามกินเยอะนะ
มาสวยเลย
เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะ
ฮะ พูดหน่อยสิ
ถั่งเช่าของเราให้ดู
พูดได้ เยี่ยม นี่คือต้นถั่งเช่าทานสดๆนะครับ
ชิมกันแบบสดๆเลยนะคะ
เออ
ไฮไลท์อยู่ตรงข้าวครับ
เออ
ฐานมันนะครับ ทานได้นะ
อร่อยอ่ะ
เออ
ข้าวเราเลี้ยงมาสองเดือนแต่ข้าวไม่เน่านะ
นี่นี่นะครับ
ลองชิมดูครับ
เออ
กินได้แล้วก็มีสารออกฤทธิ์ทางยาเหมือนกันเพราะมันเป็นส่วนของรากมันของใยมันตัวนี้นะครับเอาไปดองเหล้า
โหนี่เหรอ
อันนี้อันนี้เป็นแบบอบแห้งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองชิมให้ดูเลยนะคะ
ใครใจหมวกแต่นี่ผมจับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองชิมให้ดูอันนี้จะเป็นแบบแห้งเนาะนะคะ
ราคาต้องไปถามประธานครับทางนู้นเลยครับ
แห้งๆจะรู้สึกแบบว่าแข็งๆนิดนึงแต่ว่าก็อร่อยนะ
ทางทางนี้เราเราเลี้ยงอย่างเดียว
โห
คะ
มันกรอบ
ใช่ไหมอืม
มันกรอบมันกรอบ
มันกรอบๆนะแต่ก็ใช้ได้
อืม
อันนี้เขาจะแบบเอาไปดองกันนะคะ
อร่อย มันมันเหมือนกินอะไรขนมอะไรสักอย่างเนาะ
และนี่เป็นอีกหนึ่งมุมที่อยากนำเสนอ ทานน้องเห็ดถั่งเช่าที่นี่ปลอดภัยไร้กังวล เพราะเรามีใบ certificate ต่างๆเยอะแยะมากมาย รวมถึงรางวัลที่ได้รับมา แอบกระซิบดังๆ ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้ว สนใจก็สามารถทักเข้ามาร่วมเฟรมกันได้เลยจ้า